สถานการณ์ทางการเมืองที่ยืดเยื้อกว่า 4 เดือนทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยได้รับผลกระทบอย่างหนัก สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จึงมีแนวคิดให้นักศึกษาคณะสถาปัตยกรรม คิดค้นโปรเจกต์กระตุ้นการท่องเที่ยวไทย สู้วิกฤตการเมือง ติดตามได้จากรายงานของคุณนริศราบุญศรีค่ะ
ที่นั่ง 200 ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีห้องอาหารนะครับ ซึ่งห้องประชุมกับห้องอาหารเนี่ยจะอยู่รวมอยู่
สถานีหัวลำโพงจุดเด่นของการเดินทางที่อยู่ใจกลางเมือง คือแนวคิดหลักของผลงาน Backpacker Hub สัญจรสถานของนักเดินทางอิสระ ที่นายเรโชตระกูลสัจจาวัฒน์นักศึกษาสาขาสถาปัตยกรรมชั้นปี 5 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือสจล.เล่าว่า รูปแบบของโปรเจกต์ในครั้งนี้ เน้นกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่ต้องการอิสระในการเดินทางด้วยค่าใช้จ่ายที่มีอยู่จำกัด ซึ่งพบว่าในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครยังขาดที่พักสำหรับนักเดินทางอิสระ จึงมั่นใจว่าโปรเจกต์นี้สามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ดีขึ้น หลังจากได้รับผลกระทบทางการเมือง
ชาวต่างชาติครับ คือ backpacker ชาวต่างชาติที่เข้ามาในท่องเที่ยวในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย สถานที่ที่เขาไปก็คือในกรุงเทพเนี่ยก็คือถนนข้าวสาร สีลมอะไรพวกนี้ครับ ซึ่ง มันเป็นลักษณะของความไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีระบบระเบียบเท่าที่ควรครับทำให้โครงการนี้น่าจะเป็น แนวทางที่ทำให้ นักท่องเที่ยวเหล่านี้มาใช้โครงการแล้วมีการจัดรูปแบบให้มีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยว backpacker เนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยที่จะ เชื่อข่าวสารมากเท่ากับการที่ฟังจาก backpacker ด้วยกันเอง ก็คือถ้าเราส่งเสริมให้ backpacker มาเที่ยวเมืองไทยได้แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยว backpacker ชาวต่างชาติคนอื่นๆเนี่ยก็จะมาเที่ยวเมืองไทยจาก คำพูดของจากประสบการณ์นักท่องเที่ยว backpacker ที่เคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไปครับ
ขณะที่นายศิปกรณ์จาริพักษ์นักศึกษาสถาบันเดียวกันกลับเห็นว่า หากประเทศไทยจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวในสภาวะทางการเมืองที่ไม่แน่นอน เราควรมองกลุ่มผู้ที่มีรายได้สูง ชอบใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวง เพราะผู้บริโภคกลุ่มนี้มีกำลังซื้อ พฤติกรรมการท่องเที่ยวจึงต้องคำนึงสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นหลัก ดังนั้นเขาจึงโชว์ไอเดีย The Hyde Park ราชดำริ Residence ต้นแบบคอนโดหรูระดับพรีเมียมใจกลางเมือง ที่สร้างมาด้วยแนวคิดตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัย เพื่อการท่องเที่ยวของคนรักธรรมชาติในเมืองหลวง
การกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเป็นส่วนของการเลือกพื้นที่ ส่วนที่เป็นพื้นที่ย่านราชดำริเป็นส่วนโซนสำคัญที่มีการคมนาคม แล้วก็เป็นโซนย่านธุรกิจที่มีการสัญจรไปมาของชาวต่างชาติครับ บริเวณตรงนี้ก็คือผมทำให้เกิดเป็น iconic ของในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติขึ้นมาครับ นักท่องเที่ยวที่จะไปในย่านสยามพารากอนหรือว่าไปย่านห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่ผ่านบริเวณนี้ก็จะเห็นโครงการของผม ซึ่งเป็นเหมือนกับต้นไม้ขนาดใหญ่บริเวณด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านขวาคือสวนลุมพินีครับ ผมพยายามกระตุ้นให้เกิด เป็นจุดเด่นของประเทศอีกจุดหนึ่งครับ
นอกจาก 2 ผลงานนี้ยังมีอีก 3 เมกะโปรเจกต์ คือสวรรค์บ้านนารีสอร์ทออร์แกนิกการท่องเที่ยวเชิงเกษตร พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดกระบี่ และอนุสรณ์สถานวิกฤตการณ์รศ. 112 ทั้ง 5 โปรเจกต์นี้ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มีแนวคิดส่งเสริมให้นักศึกษาคณะสถาปัตยกรรม คิดค้นโปรเจกต์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย ด้วยไอเดียที่สร้างสรรค์และแปลกใหม่ สามารถดึงดูดชาวต่างชาติให้กลับมาเที่ยวไทยได้อีกครั้ง หลังจากที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบทางการเมือง ตั้งแต่เดือนตุลาคมเมื่อปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันยืดเยื้อกว่า 4 เดือน จนทำให้สถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง นริศราบุญศรี Voice TV รายงาน
35% ก็จะ